สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะวันนี้กลับมาพบกันแล้ว ที่นี่สวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด เราพึ่งได้ทิ้งคิดคลับกับไจตนย์ ทิ้งคิดใจเป็นอิสระ ทิ้งคิดได้คิด คำถามฝากได้หลังไมค์หมายเลขหนึ่งหกสี่สี่หรือว่าจะฝากไว้ที่ Facebook นะคะทิ้งภาษาไทย หรือ ภาษาอังกฤษ no more thinking ตัว G ท้ายสุดเนี่ยเปลี่ยนเป็นเลขเก้านะคะแล้วก็ฝากไว้ในกล่องข้อความหรือว่า inbox ได้เลย หรือว่าถ้าหากฟังไม่ทัน ในคำถามที่ถามมาก็ไปฟังใน YouTube ได้นะคะ คีย์หาคำว่าทิ้งคิดคลับก็ได้เลยเจอกันได้ทุกวี่ทุกวันทุกเวลาด้วยนะคะวันนี้มีคำถามจากคุณซาวกูดคุณซาวกูดถามมาว่าทำอย่างไร เราถึงจะทำใจ ให้มองเห็นสัจธรรมของชีวิตว่าคนเราก็แค่มาอาศัยอยู่ชั่วคราวขอวิธีการ อืม อืมเป็นคำถามที่ดีมาก อืม <laughs> คำถาม ทวนอีกครั้งทำอย่างไรเราถึงจะทำใจให้มองเห็นสัจธรรมของชีวิตว่าคนเราก็แค่มาอาศัยอยู่ชั่วคราวขอวิธีการ วิธีการการที่จะพบความจริงได้ทิ้งความคิดก่อน จริงๆทิ้งเลยทิ้งความคิดก่อนการวิเคราะห์หาเหตุผลการไป พิสูจน์การใช้ตรรกะการใช้ความรู้ความเข้าใจอะไรต่างๆนานาเนี่ยทิ้งไว้ก่อน ทิ้งไว้ คุณซาวกูดเนี่ยใช้คำว่าทำใจให้มอง คุณซาวกูดทำใจเลย ทำใจเลยนะคะ ทำใจยังไงเมื่อเราทิ้งความคิดความคิดเงียบลงแล้วเนี่ยพอความคิดเงียบลงนะคะ หมายถึงเราทิ้งได้แล้วเนี่ยตอนทิ้งคิดเนี่ยไปอยู่ที่ไหนล่ะการรับรู้ไปอยู่ที่ไหนก็ไปรับรู้ลมหายใจ หรือถ้าเดินอยู่ก็รับรู้การเคลื่อนไหวของร่างกายเห็นไหมคะไม่ได้จำกัดเลยนะพระพุทธองค์ไม่ได้จำกัด การศึกษาการก่อให้เกิดปัญญาของเราเนี่ยไม่ได้จำกัดท่าเลยนะคะ ไม่ได้จำกัดอิริยาบถเลย จะเดินจะยืนจะนั่งจะนอนได้หมด เดินก็ได้ยืนก็ได้นั่งก็ได้นอนก็ได้นะคะ ทิ้ง เมื่อเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใด จงอย่ารับเอา ให้ถ่ายถอนออกทำให้สิ้นไปจนไม่มีเหลือ พระพุทธองค์ตรัสอย่างนี้ค่ะ นะคะทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไปแล้วใช้ใจค่ะ เนี่ยนะมีอยู่ในในคำถามของคุณซาวกูดเลยนะคะทำใจให้มองเนี่ย ทิ้งความคิดแล้วใช้ใจ ใจทำอะไร ใจไปอยู่ที่การรับรู้ ที่อยู่ของใจคือ รับรู้ นะคะ รับรู้อะไร ก็สิ่งที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็ใจนี่แหละ ไปรับรู้ ทีนี้เมื่อใช้ใจรับรู้ เราจะชัดขึ้น ชัดขึ้น ชัดขึ้น ว่าเออเนาะ เราทิ้งความคิดแล้วมาอยู่ที่ลมหายใจ เอาง่ายๆก่อนนะ แบบนี้นะ ลมหายใจ พอทิ้งคิดแล้วอยู่กับลมหายใจ สักพักหนึ่งใจมันไปอีกแล้ว เอาทิ้งอีก กลับมาใหม่ มาอยู่กับลมหายใจ เอามันไปอีกแล้ว มันจะไปอย่างนี้อยู่ตลอด เห็นไหมคะว่า นี่ไง นี่ไงคะ คือของชั่วคราว เห็นไหมคะ มันไม่ได้อยู่ตลอดอะค่ะ เราจะบังคับยังไงเนี่ย มันก็ไม่อยู่ ยิ่งบังคับมันก็ยิ่งไป เพราะฉะนั้นดูมันง่ายๆเบาๆ สังเกต ว่าเออมันมา แล้วมันไปไหน เอ๊ะมันมา อ่ะพอรู้มันไปกลับมา ไม่ต้องตามมันไปนะคะ ไม่ต้องตามมันไปว่ามันไปที่ไหน เพราะมันไปอยู่เรื่อย มันไปตลอด ตามไม่ไหวแน่ รู้แล้วก็กลับมา รู้แล้วก็กลับมาที่ลมหายใจ รู้แล้วก็กลับมาที่ลมหายใจ หรือถ้าเดินอยู่ก็รู้มาอยู่ที่อาการเคลื่อนไหวของร่างกาย ทำเท่านี้ เท่านี้แหละ วิธีการมีเท่านี้ เท่านี้คืออะไร เท่านี้คือมรรคมีองค์แปดแล้วนะคะ ทิ้งคิดคือสัมมาสังกัปปะ เมื่อเราเดินมรรคนี้สัมมาสังกัปปะ ก็หมายถึงว่าเรามีสัมมาทิฏฐิแล้ว คือความเห็นถูกแล้ว เราถึงเดินมรรคนี้ได้ มรรคนี้เป็นมรรค เรียกต้องเรียกว่าเป็นขั้นแบบ ขั้น เข้ม <laughs> นะคะ ทิ้งคิดได้เนี่ยมันไม่ธรรมดานะ ต้องทิ้งให้ได้ พอเราเดินมรรคนี้อะไรเกิดขึ้นล่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมา ก็นี่ไงคะ เราก็เพียรที่จะทิ้งต่อ เพียรที่จะทิ้งต่อ ทิ้งได้ เอ้ย ทิ้งได้ ทิ้งต่อ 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 ก็มีสติระลึกได้ว่ามันมาอีกแล้ว แล้วทิ้ง มันก็มี ความตั้งใจมั่นเกิดขึ้น แล้วอะไรตามมา เราก็มีศีลสิคะ นั่นก็คือมีสัมมาวาจา ไม่ไปกล่าวจับจ้วงส่อเสียด พูดเท็จ เพ้อเจ้อ อะไรกับใคร เราก็มีการกระทำที่ถูกต้อง มีการงานที่ถูกต้อง ครบมรรคแปดเลย เห็นไหมคะ แค่นี้นะ มรรคแปดแล้ว เนี่ยค่ะ พอมรรคแปดอะไรคะ ย่อมาเหลือเนี่ยแหละค่ะ ศีลสมาธิ ปัญญา ย่อเหลือสาม ย่อสองก็เหลือสมถะวิปัสสนา มาคิกขี้คู่ๆกันมา สมถะปุ๊บก็เข้าสู่วิปัสสนาได้เลย แล้วยังไงต่อ วิชาเลยค่ะ ไปมีความรู้เลย อ๋อ รับรู้ด้วยใจ ทำใจ แล้วเราจะเห็นความเป็นจริงชัดขึ้นว่าทุกอย่างเป็นของชั่วคราว เป็นแค่ของอาศัยชั่วหนึ่งขณะเท่านั้นเองนะคะ ก็ขออนุญาตแบ่งปันกับคุณสาวกู๊ด ขอบคุณสำหรับคำถามในวันนี้นะคะ วันนี้ทิ้งคิดคลับต้องลา พรุ่งนี้เรากลับมาใหม่ที่นี่ที่เดิมค่ะ สวัสดีค่ะ